มาผัดกะเพราปลาหมึกกันพี่น้อง ตั้งกระทะให้ร้อนเด้อใส่น้ำมัน พริกจ้าสามเม็ดพอนะเผ็ด <laughs> พริกสามเม็ดพอนะจ๊ะ ผัดผัดผัดให้หอมหอมหอม นี่มีผักใส่คือถั่วฝักยาวแครอท ใบกะเพราสดสดพี่น้องงามงาม อันนี้คือปลาหมึก กับกุ้งที่เราลวกสุกแล้วเด้อจ้ะเด้อ แล้วลวกก่อนนะคะเนาะเราค่อยเอามาผัดพี่น้อง ผัดจนหอมแล้ว ใส่ไปลงไปเลย ใส่ปลาหมึกกุ้งของเราลงไปค่ะพี่น้อง ปรุงรสตามชอบ น้ำตาลอันดับแรก น้ำตาล น้ำปลา น้ำมันหอย ใส่เยอะๆ ซอสฝาเขียวนะคะ ตามด้วยรสดี แล้วก็ชูรสนะจ๊ะขาดไม่ได้นะนี่ คนให้เข้ากันจ้ะ แบบนี้มันจะไวขึ้นนะพี่น้อง รอให้เขาเดือดสักหน่อยค่อยใส่ผัก เพราะว่าปลาหมึกเรามันสุกแล้ว รอให้เดือดสักหน่อย ใส่ผักของเราลงไปเลยค่ะ ผักเราไม่ได้ลวกเลยจ้ะพี่น้อง ชิมรสตามชอบเลยนะจ๊ะ ระหว่างนี้ก็รอให้ผักสุกสักหน่อยก่อน กุ้งแช่แข็งพี่น้อง ใครชอบหยำใครชอบน้ำก็เติมน้ำลงไปสักหน่อย น้ำซุป ใครชอบแห้งๆก็ไม่ต้องเติม ขอชิมก่อน ใส่ใบกะเพราลงไปจ้ะ ผัดกะเพราปลาหมึกใส่กุ้ง ใบกะเพราก็ยุบอ่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วจ้าทุกคน พร้อมเสิร์ฟเลยจ้า ตักข้าวมาเลยค่ะสเน็ค สุกแล้วค่ะทุกคน ตักเสิร์ฟได้เลยจ้า ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะจ๊ะ เมนูง่ายๆ เอาถ้วยหน่อยมาให้อย่างคะอ๋อ เดี๋ยวเราตักเสิร์ฟให้สเน็คก่อน ดูสเน็คก็ทำเข่าแบบนี้พี่น้องยังกะร้านอาหาร <laughs> มาจ้ะเอากี่บาทคะ
สามสิบ
โอ้ยกล้องกระดุด เอาลาดเลยบ่
อืม
อุ้ยคือมีแต่ มีแต่หนวดแต่ว่าสเน็คได้ไหม
แล้วค่อยเอาผักอันนั้น
ผักอะไร ผักกะเพรา
อืม ก็ไม่กิน
สเน็คไม่กินผักกะเพราพี่น้องไม่กินใบกะเพรา นี่ จัดเสิร์ฟจ้าทุกคนมากินข้าวกับสเน็คเด้อ เสียดายไม่มีอะไรฮะ นึกไม่ออกไข่ดาวเออบ๊ายบาย